แกก็ให้เขาสองคนเลย
เอาใจกัน
คือแมวเนาะ คือแมว
เอานั่งเอาอุ้มที่นั่งทางสองคนน่ะ แกไม่ชอบไม่ใช่นี่แกชอบมิลาน ไม่ใช่เนี่ย นั่งก็ได้ว่าใหญ่แล้วนั่งก็
ไอ้ว่านั่งนั่งนั่งนี่
เก่งมาก
อืมนั่นนี่ก็จะ
จังหวะนั้นไอ้ นาเดีย เดี๋ยวเขาหลอกคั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 กเลยดิ
เขาบอกว่า ถ้ามีแล้วก็ทำสื่อเยอะๆนะครับว่า เดี๋ยวจะไปให้ทอแสงเอาไปสัมภาษณ์เพื่อนด้วย